อีกคำหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในจารึกแล้วก็มีการใช้สืบเนื่องต่อมานะครับจนถึงยุคปัจจุบันที่กัมพูชาจะใช้อีกคำหนึ่งก็คือคำว่ากัมพูชา นะครับคำคำนี้นั้นเป็นรูปคำที่จริงๆอย่างที่ ถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับคำคำนี้เป็นรูปศัพท์ซึ่งจริงๆมันได้รากศัพท์เนี่ยมาจากชื่อแคว้นของอินเดียโบราณก็คือกัมโพชะ นะครับแต่กัมพูชาก็เอารูปศัพท์นี้มาใช้เรียกนะครับโดยมีตำนานซึ่งอย่างปรากฏหลักฐานที่ชัดเจนอันหนึงก็คือตำนานที่ปรากฏอยู่ในจารึกนะครับปักศรีจำกรงนะฮะจารึกปราสาทปักศรีจำกรงตั้งแต่ประมาณพุทธศตวรรษที่ 15 มีการกล่าวถึงที่มาของศัพท์ตัวนี้ว่าที่เรียกว่ากัมพูชานั้นเป็นเพราะว่า เขาถือว่าบรรพบุรุษเนี่ยคือฤาษีกัมพุ นะครับบวกกับชะเข้าไปเพราะฉะนั้นกัมพูชะแปลว่าผู้ที่เกิดจากฤาษีกัมพุส่วนคำว่าเขมระนะฮะอย่างที่กลายมาเป็นคำว่าเขมรหรือเขมรเนี่ยมีที่มามาจากคำว่า มีที่มามาจากนางอัปสรที่ชื่อเมรา นะฮะหรือเมระเพราะฉะนั้นก็เป็นเขมระคำหนึ่งกับคำว่ากัมพูชะหรือกัมวุชะคำหนึ่งคำว่าเขมรเมื่อกี้พูดถึงไปแล้วนะคำว่ากัมพูชะนั้นก็เป็นรูปศัพท์ที่ปรากฏอยู่ในจารึกโบราณตั้งแต่กัมพูชายุคก่อนพระนครหลักฐานที่มีความเก่าแก่อันนึงแล้วเราก็พบในดินแดนที่เป็นประเทศไทยด้วยก็คือจารึกบ่ออีกานะครับ ซึ่งพบที่เมือง เสมาที่นครราชสีมาในจารึกบ่ออีกาเนี่ยมีศัพท์ในภาษาสันสกฤตข้อความตอนหนึ่งบอกว่าพระราชาแห่งเมืองนี้นะครับแห่งศรีจนาสะเนี่ยได้รับแล้วซึ่งดินแดนที่อยู่นอกกัมพุชเทศหรือกัมพุชเทชานตเรนะกัมพุชเทชานตเรแปลว่า ดินแดนที่อยู่นอกเขตของกัมพุชเทศนะกัมพุชะก็คือชาวกัมพูชาเทสะแปลว่าประเทศเพราะฉะนั้นอันตเรอยู่นอกดินแดนที่เป็นดินแดนของชาวกัมพูชาเพราะฉะนั้นศัพท์ตัวนี้มันสะท้อนให้เห็นว่ารูปคำคำนี้ก็เป็นคำที่มีการใช้มาตั้งแต่จารึกในยุคก่อนพระนครแล้วหลังจากนั้นก็มีการนำมาใช้ในสมัยพระนครก็เขียนว่ากัมพุชะเหมือนกันนะครับทีนี้กัมพุชะเนี่ยพอมาใช้นะครับในภายหลังเสียงตัววอเนี่ยนะครับในเขมรโบราณเนี่ยเสียงวอกับเสียงพอเนี่ยสลับที่กันได้แล้วมีการใช้สลับกันเพราะฉะนั้น ในรูปเขียนของยุคกัมพูชาสมัยพระนครเขียนว่ากัมพุชะ เทสะก็คือหมายถึงดินแดนกัมพูชา นะครับแต่ว่าพอมาถึงยุคหลังพระนครก็จะเปลี่ยนมาเป็นกัมพูชะนะฮะหรือเป็นกัมพูชาซึ่งในเสียงเขมรยุคหลังจะออกเสียงว่ากัมพูเจีย นะฮะเพราะฉะนั้นศัพท์ตัวที่เราเรียกกันว่ากัมพูเจียจริงๆแล้วก็คือเสียงคือการเสียงตามการเขียนตามเสียงของคำว่า กัมพุชะนั่นเองเพราะฉะนั้นกัมพูชะก็คือ ศัพท์ที่มีการใช้นะครับโบราณมาตั้งแต่โบราณแล้วก็สืบเนื่องมาจนถึงยุคหลังนะแล้วในปัจจุบันเองเวลาที่เขียนนะอย่างเป็นทางการในเอกสารของกัมพูชาก็จะใช้คำว่าเปรีเรียเจียนาจะกัมพูเจียเปรีเรียเจียนาจะก็คือพระราชอาณาจักรแล้วก็กัมพูเจียซึ่งก็คือคำว่ากัมพูชาเพราะฉะนั้นรูปศัพท์เขียนว่ากัมพูชาแต่ออกเสียงว่ากัมพูเจีย นะครับเพราะฉะนั้นคำนี้เป็นคำเดียวกันเวลาที่เราเห็นเนี่ยหรือเวลาที่เราได้ยินนะฮะมันก็จะทำให้เรารู้ได้ว่าคำนี้จริงๆว่าเป็นคำเดียวกันแล้วท้ายที่สุดเมื่อต่างชาติเข้ามานะครับ เมื่อต่างชาติเข้ามาแต่ละชาติก็รับรูปศัพท์ที่ออกเสียงเป็นกัมพูเจียอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตามเสียงแล้วไปเขียนทับเสียงนะด้วยอักษรโรมันต่างๆเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดก็จะกลายไปเป็นกัมโบชากลายเป็นกัมโบชแล้วก็กลายมาเป็นแคนโบเดียอย่างที่ในเอกสารต่างชาติมีการใช้แต่จริงๆแล้วที่มาที่ไปศัพท์ตัวนี้มีที่มามาจากคำเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านเอกสารโบราณนะครับ ในเอกสารโบราณของไทยเราก็จะใช้ทั้งกัมพูชาแล้วก็มีศัพท์อีกคำหนึ่งที่เราเอามาใช้ด้วยในยุคหลังก็คือกรุงกัมพูชาธิบดีแล้วศัพท์ตัวนี้ในกัมพูชาเองก็มีการใช้นะฮะเขาก็จะใช้ว่ากรุงกัมพูเชียธิบดีนะก็คือเป็นรูปศัพท์เดียวกันแล้วคำนี้จะนิยมใช้ในช่วงอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์จะมีศัพท์ว่ากัมพูชากรุงกัมพูชาธิบดี นะอันนี้เป็นคำอีกคำหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกัน